กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในแปะ ปากมากนะครับเราก็จะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลกันเป็นประจำนะครับส่วนใหญ่ก็จะออกมาในแนวเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆมากกว่าที่จะมานำเสนอเรื่องของข่าวสารต่างๆนะครับซึ่งอาจจะหาอ่านได้ตามเพจทั่วไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็พยายามจะทำคอนเทนต์ที่แตกต่างจาก เพจลิเวอร์พูลอื่นๆอะไรต่างๆนานาแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาถึงเรื่องอย่างหนึ่งนะครับที่สงสัยมานานแล้วก็อยากจะมาลองถามความคิดเห็นเกี่ยวกับเพื่อนๆด้วยเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นของลิเวอร์พูลนะครับที่มันแฝงอยู่ในเกมการแข่งขันต่างๆนะครับที่ ถ้าทีมได้รับชัยชนะขึ้นมามันก็อาจจะถูกมองข้ามไปแต่จริงๆแล้วมันควรจะต้องมีความ ชัดเจนนะครับในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้ขึ้นมาด้วยเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของความเฉียบขาดแล้วก็การที่ลิเวอร์พูลนะครับจำเป็นที่จะต้องพลาดโอกาสทองให้น้อยที่สุดนะครับยกตัวอย่างในเกมล่าสุดซึ่งไม่ได้เป็นการมา ยกนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเป็นการที่จะบอกว่าลุยดิอาสทำได้ไม่ดีนะครับในเรื่องของการจบสกอร์แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับศูนย์หน้าทุกคนนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มองข้ามไม่ได้ถูกพูดถึงมากมายนักเนื่องมาจากสาเหตุที่ว่ากองหน้าของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะครับทั้ง5คนสามารถยิงได้เกินคนละ10ประตูทุกคนนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าหากเราไปย้อนมองดูเราหากไปย้อนเทปต่างๆดูนะครับเราจะเห็นได้ว่า ความผิดพลาดนะครับการพลาดโอกาสต่างๆของกองหน้าลิเวอร์พูลมีมากมายก่ายกองเต็มไปหมดนะครับมันก็แสดงให้เห็นถึงว่า มันอาจจะเป็นวันใดวันหนึ่งนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเองจะต้องพลาดแต้มไปก็ได้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือในเกมที่เราเคยเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์0-0จริงอยู่แม้ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะใช้แผนรถบัสเข้ามากั้นกลางแล้วก็จบเกมไปได้แต่ สิ่งที่มันแสดงออกมาให้เห็นนั่นก็คือโอกาสยิง30กว่าครั้งของลิเวอร์พูลในเกมนั้นนะครับมันไม่เป็นประตูเลยมันนั้นเป็นวันที่กองหน้าไม่สามารถที่จะ ช่วยกันนะครับพาบอลผ่านเข้าไปตรงตะข่ายได้มันก็อาจจะมีบางนัดนะครับที่คนนึงเล่นไม่ดีไม่เฉียบขาดก็จะมีอีกคนนึงโผล่ขึ้นมาช่วยยิงประตูเพราะฉะนั้นการยิงประตูของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้มันอาจจะกระจัดกระจายกันไปในเรื่องของกองหน้าแต่ละคนแต่ถ้าเอาในภาพรวมของทีมทั้งหมดเลยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในจำนวนครั้งในจำนวนโอกาสแล้วก็โอกาสทองต่างๆนะครับที่ลิเวอร์พูลได้จะสร้างสรรค์เกมขึ้นมาอย่างสวยงามแต่ท้ายที่สุดมันมาจบลงด้วยการที่ การยิงที่ไม่เฉียบขาดแล้วก็ทำให้พลาดประตูมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำอย่างไรเพราะ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้โอกาสต่างๆของลิเวอร์พูลมีอย่างมากมายนั่นก็คือเรื่องของการปรับปรุงนะครับในเรื่องของทัพแดนกลางที่มันดีขึ้นฤดูกาลที่แล้วนะครับปัญหาอย่างหนึ่งของลิเวอร์พูลก็คือบอลไม่สามารถที่จะไปถึงแดนหน้าได้นะครับแล้วปัญหานี้ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วปีที่แล้วนี่มันแย่หน่อยตรงที่ว่านอกจากจะลำเลียงบอลนะครับขึ้นไปตรงถึงกองหน้าได้อย่างยากลำบากเพราะว่ามีปัญหาเรื่องมิดฟิลด์แต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่ได้โอกาสกลับกลายเป็นว่ากองหน้าก็ยังพลาดโอกาสอยู่ดีมันเลยยิ่งแล้วไปกันใหญ่ก็คงให้ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่ทำให้ที่สุดแล้วนะครับลิเวอร์พูลเองมาเร่งเครื่องในช่วงปลายฤดูกาลแล้วทำให้ไม่สามารถที่จะเร่ง speed จนถึงไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แต่มาในฤดูกาลนี้นะครับทัพมิดฟิลด์ได้ถูกจัดแจงกันซ้ำใหม่นะครับแล้วก็การเล่นต่างๆมีมิติฟุตบอลมากขึ้นมีวาตารุเอนโดมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลหรือแม้กระทั่งไรอันกราเฟนแบกเข้ามามันก็เลยทำให้กองกลางชุดที่ลิเวอร์พูลได้พยายามปฏิรูปใหม่เนี่ยมันทำให้ ระบบการเล่นต่างๆมันไหลลื่นมากขึ้นนะครับแล้วพอมัน flow ปุ๊บโอกาสต่างๆก็มามากมายก่ายกองเต็มไปหมดอย่างชัดเจนนะครับอีกเกมหนึ่งที่เราพูดค้างไว้เกี่ยวกับเรื่องลุยดีอาร์สซึ่งถ้าในโอกาสต่างๆที่ลุยดีอาร์สนะครับสามารถที่จะได้หลุดเดี่ยวแล้วก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นการจับบอลลั่นเป็นการยิงออกไปเองต่างๆนานาเหล่านี้เราได้เห็นว่าลูกเฉียดไปเฉียดมาเนี่ยมันเกิดขึ้นและโอกาสในการยิงตรงกรอบโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาแรกของลิเวอร์พูลมันมีแค่ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นเองนะครับทั้งๆที่โอกาสยิงก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันมันเลยทำให้ความอึดอัดนะครับและความกดดันมันถูกเททับถมมานะครับก็ยังดีนะครับที่เกมล่าสุดยังได้ลูกจุดโทษเข้ามาเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในเกมที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมนี้มันเกิดประตูขึ้นมาได้จากลูกจุดโทษนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการ open play ซึ่ง open play ของลิเวอร์พูลนะครับจะเอากันจริงๆก็มีจังหวะหวาดเสียว อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่สามารถจะแปรเปลี่ยนมาเป็นประตูได้เรื่องนี้นะครับมันอาจจะต้อง ถูกถ่ายโอนไปจนถึงผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้าของลิเวอร์พูลด้วยนะครับแต่สำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับมาถึงตรงจุดนี้เขาเองก็แสดงให้เห็นว่าเขาก็พยายามจะสร้างทีมนะครับให้มีเกมรุกที่ดุดันนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ พร้อมที่จะขย่ำคู่แข่งอยู่ตลอดเวลานะครับมันเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนที่ถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เป็นจุดเด่นมาตลอดในยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์อยู่แล้วนะครับเมื่อก่อน เรามีนะครับ <coughs> ผู้เล่นอย่างทางด้านซาดิโอมาเน่มีโรเบโตฟิมิโนเราก็จะทำให้ เห็นความ เฉียบขาดในอีกแบบหนึ่งขึ้นไปของลิเวอร์พูลนะครับปัจจุบันมีการเปลี่ยนชุดกันมาพอสมควรแล้วคงเหลือแค่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์เพียงคนเดียวเท่านั้นมันก็เลยทำให้เกิด สิ่งต่างๆที่กำลังต้องการความลงตัวให้มากยิ่งขึ้นนะครับลุยดิอาสถือเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับมีความสามารถเฉพาะตัวดีและช่วงถึงช่วงนี้นะครับหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาก็เริ่มที่จะฉายแววแล้วก็ มีการลุกโจมตีนะครับทางด้านริมเส้นได้อย่างงดงามอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อโอกาสทองในการที่จะยิงประตูมาถึงมันยังไม่สามารถที่จะจูนและลงล็อกได้อย่าง น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับโคดี้คักโปเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ค่อนข้างน่าผิดหวังเอากันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมเพราะว่าผลงานของโคดี้คักโปในบรรดากองหน้าทั้งหมด แม้ว่าเขาจะได้รับโอกาสนะครับแม้ว่าเขาจะยิงประตูได้ถึงหลัก10ประตูในทุกรายการก็จริงแต่ถ้าหากมองจากในสิ่งที่คักโปทำขึ้นมาดูเหมือนว่าเขายังจำเป็นต้องมีพัฒนาการนะครับแม้ว่าผลงานในการยิงประตูอย่างระเบิดเถิดเทิงในการเล่นกับ PSV Eindhoven เป็นเครื่องการันตีความสามารถของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ ในเรื่องของการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นยังถือว่ายังไม่สามารถที่จะกลับไปอยู่ในการยิงประตูแบบนั้นได้นะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากการถูกสลับตำแหน่งการเล่นนะครับแล้วก็บทบาทที่เขาได้เล่นเขาอาจจะถอยต่ำลงมาแล้วก็อยู่นอกกรอบไปเหตุโทษมากเกินไปก็เลยทำให้จำนวนประตูน้อยลงแต่ในเรื่องของโอกาสเราได้เห็นนะครับระยะหลังๆคักโปดูเหมือนว่าไม่มีความมั่นใจเอาซะเลยนะครับคนที่กำลังดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องให้เครดิตของดาร์วินนูนเยสนะครับส่วนในเกมล่าสุดที่หลายคนมองว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับทาง นูนเยสออก เราเห็นเลยนะครับว่านูนเยสมีความตั้งใจจริงในการเล่นเกมนี้เป็นอย่างมากนะครับมันก็เลยทำแต่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่นูนเยสนะครับเล่นแบบไม่เป็นธรรมชาติเล่นแบบเกร็งๆแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากเกินไปผลลัพธ์ออกมาจะไม่ค่อยดีแต่เมื่อไรก็แล้วแต่นะครับที่นูนเยสเล่นแบบสบายๆนะครับเล่นเป็นตัวของตัวเองเมื่อนั้นนะครับประโยชน์ของนูนเยสในการยิงประตูจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของความเฉียบขาดนะครับโดยเฉพาะง่ายๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของการเช็คลายล้ำหน้าของนูนเยสยังถือว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องปรับปรุงนะครับฤดูกาลนี้ล้ำหน้าไปทั้งหมด 25 ครั้งแล้วนะครับถือว่ามากที่สุดในบรรดา นักเตะกองหน้าในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยทีเดียวมันเป็นสถิติที่ไม่ควรเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของความเร็วนูนเยสมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นในจังหวะสุดท้ายพื้นที่สุดท้ายกับกองหลังตัวสุดท้ายของคู่แข่งให้มากเกินไปนะครับเล่นออกช้ากว่านิดนึงหรืออะไรก็ตามแต่ด้วย speed มันก็น่าจะเอาตัวรอดได้แล้วเมื่อถึงเวลาสำคัญพอทำประตูได้นะครับมันก็กลายเป็นว่าจะต้องถูกยึดคืนถูกตรวจเช็ค VAR อะไรต่างๆนานาตามมาไปด้วยนะครับส่วนโมซาลาห์แม้ว่าตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นมานะครับเขายังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมมากเท่าไหร่แต่ ซาร่าก็เป็นหนึ่งในคนที่ยังยิงประตูได้สม่ำเสมอแต่ถ้าเทียบกับโอกาสที่ซาร่าได้รับนะครับมันก็ยังจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างที่จะต้องมีการถูกดึงขึ้นมาให้อยู่ในระดับเดิมให้ได้มันก็น่าจะเกิดประโยชน์แต่อย่างดีที่ซาร่านะครับยิงประตูได้น้อยลงก็จริงแต่เรื่องของการทำทางการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนมันยังกลายเป็นบทบาทที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ทำให้ซาร่ายังเป็นคนสำคัญในทีมของลิเวอร์พูลอยู่ถึงจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกองหน้าและความเฉียบขาดของลิเวอร์พูลเป็นสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนน่าจะมองเห็นนะครับในจุดนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่จะทำอย่างไรดีทั้งหมดเป็นหน้าที่ของเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับเพราะทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความฝึกซ้อมนะครับเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมที่จะถูกคิดค้นขึ้นมาให้ช่วยให้กองหน้ายิงประตูให้เยอะขึ้นเรื่องของการกองกลางนะครับในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีที่มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลมีประตูจำนวนมากขึ้นมันก็อาจจะเป็นส่วนช่วยให้ประตูที่ลิเวอร์พูลยิงได้นะครับหรือทำได้ในแต่ละนัดมันเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับลองไปดูกันว่าหลังจากนี้ไปในช่วง10นัดสุดท้ายนะครับของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับยังมีฟุตบอล เอฟเอคัพ ฟุตบอลยูโรป้าลีกเรากองหน้าของลิเวอร์พูลนะครับจะสามารถที่จะ ฉวยโอกาสนะครับจากจังหวะต่างๆเราก็ผิดพลาดให้น้อยที่สุดได้อย่างไรเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของ หลังจากนี้เป็นต้นไปอีกทีนะครับเราจะมาลองดูว่าจะทำอย่างไรในหมวดของการแก้ไขตรงจุดนี้ให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกองหน้าของลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับกองหน้าแต่ละคนของลิเวอร์พูลในเรื่องของการทิ้งโอกาสทองของตัวเองไปลองมาคุยกันได้ที่คอมเมนต์นะครับเราลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ลองมาดูว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจที่เราจะมาพูดคุยหยิบยกมาเป็นประเด็นในการที่จะมานั่งวิเคราะห์กันแบบนี้ได้อีกแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างไงอย่าลืมนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามด้วยแล้วกันขอบคุณมากครับ